พี่ห่วงสุขภาพไงพี่กลัวทำงานเลี้ยงลูกไม่ได้พี่ก็กลัวเนาะเนี่ยพี่พี่ยอมรับเลยว่ายาตัวนี้ดี
ตกบันได ในขาเดินไม่ได้ก็เลยสามอาทิตย์แล้วทนไม่ไหวแล้วมันเดินลำบากมาก ดีมากเลย
อืม
หายจริงๆเดินให้ดูไหมล่ะ จากเดินไม่ได้เดินให้ดูไหมล่ะได้อันเนี้ยทายะเนี่ย ชโลมเลย เดี๋ยวเดินให้ดู จากเดินไม่ได้จากลุกที่เตียงก็ลำบาก
จ้ะจ้ะคุณคุณยายลอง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 เดินให้ดู
นี่ลุก
เดินไปเลยค่ะ
เนี่ยแต่ก่อนเดินไม่ได้อย่างนี้
อื ม
ไม่เดินได้แล้ว
คุณยายตกบันไดมาแล้วขาขาเดี้ยงไปข้างหนึ่งนะคะ
เนี่ยเดี๋ยว
คุณหมอบอกไม่ให้มานวด
มันก็เหลือนิดๆเหลือนิดๆที่มันเสียวอยู่ในขาเนี่ย
อันนี้ เหลือนิดๆใช่ไหมคะ อืม
ปวดมากเลย
มากเลย
ปวด ขอโทษนะปวดชนิดที่พี่ใส่เสื้อในไม่ได้อะ ติดตะขอเสื้อในไม่ได้อะพี่เป็นอะพี่ต้องให้ลูกพี่ช่วยอะ พี่เป็นอะพี่รักษามาเยอะมากแล้วพี่หมดเงินอะหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้วหนักสุดเลยพี่ พี่นอนเลยนะพี่นอนขยับเขยื้อนตัวแบบพี่ไม่อยากขยับเขยื้อนตัวคือเราปวดไง พี่ไปฝังเข็มมาเป็นปีเลยอะโน่นอะพี่ไปฝังเข็มอยู่ที่มอรามนู่นอะ ที่มอรามพี่ไปทุกอาทิตย์เลยวันวันอาทิตย์หยุดงานเนี่ยพี่จะไปแล้วให้ลูกชายไปส่งเที่ยวไปเที่ยวมา ครั้งละห้าร้อยเหมือนกันนะ ทรมานมากฝังเข็มอะ
แล้วพอมาใช้ทายะปุ๊บ
โอ้พี่ว่าตัวนี้มันดีมากเลยนะทายะเนี่ยคือเราหนึ่งเราไม่เจ็บตัวมาก
ครับ
สองต้องเดินทางไกลนะห้าร้อยมันก็คุ้มนะเราอยู่กับบ้านน่ะ
งานยัง
ใช่เนี่ยพี่ดีใจมากเลยพี่ว่าเออพี่เจอยาตัวนี้พี่วันนั้นพี่เจอพี่พี่นั่งเล่นนั่งเล่นปกติไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์หรอกเออพี่ไปเจอแล้วพี่ก็หยุดอ่านพี่พี่พี่หยุดฟังน้องเขาพูด โอ้อาการเดียวกันเลยที่เราเป็นพี่บอกห้าร้อยอ่ะไม่ลองก็ไม่รู้เราต้องลองด้วยตัวเราเองเราจะให้คนอื่นมาบอกเราได้ไงเนาะ เราต้องลองด้วยตัวเราเองพี่เลยโทรสั่งเลยนะพี่โทรสั่งเลยวันนั้นอ่ะนี่ยังไม่หมดเลยนะขวดแรกอ่ะพี่เล็กใช้อ่ะเพราะพี่เล็กประหยัดมากเลยเพราะว่าใช้นิดเดียวเองนะเหยาะเหยาะทำมืออย่างเงี้ยแล้วก็เหยาะเหยาะเหยาะแล้วพี่เล็กก็ทาลูบลูบลูบตรงที่บริเวณที่เราปวดอ่ะ โอ้ดีขึ้นอ่ะมันมันเย็นเนาะมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันซึมเร็วด้วยซึมเข้าเนื้อเราแป๊บเดียวเองแห้ง ชอบ ใช้ดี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 ยอมรับอยู่
ปวดเข่าปวดเข่ามาก ก็ไปนวดไปนวดชั่วโมงหนึ่งก็สองร้อยใช่ป่ะคะไปทีหนึ่งก็กว่าจะจบคอร์สจบอะไรก็ประมาณสี่ร้อยก็ไปนวดไปนวดก็เหมือนจะดี แต่กลับมามันก็ เหมือนเดิม อ่ะไม่ไหว งั้นเราไปซื้อยาซื้อยาตามร้านขายยาทั่วไปเงี้ยค่ะ ก็วันนี้กินก็โอเค แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่กินก็คือปวดอาการนี้มันจะออกทันที ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะเดินกระเพกเดินอายอายมาก เดินแบบขึ้นขึ้นบันไดนี่ทรมานต้องจับราวบันไดทั้งขึ้นทั้งลงไปแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างหลังอะไรที่รอต่อคิวเราเขาก็จะบ่นอยู่เลยว่าเราเดินช้าเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อายอายก็ก็คือไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อยากินซื้อยากินมาตลอดแล้วก็สลับกับไปนวด ก็คือหมดเยอะหมดเยอะกับตรงเนี้ยแล้วแถมโรคกระเพาะเข้ามาด้วยกับการซื้อยาพวกโรคกระดูกพวกแก้ปวดแก้เส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทรมานก็มีพี่ที่ทำงานเขาแนะนำให้ใช้ไอ้คายะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีรายการวิทยุด้วยเปิดรายการวิทยุให้ฟัง ทุกวันถามว่าเชื่อไหมไม่เชื่อหรอก ก็ถึงไปไปนวดดีกว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยความความคิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สุดท้ายก็ลองดูลองดู สักครั้งสองครั้งพี่เขาก็ให้ทาอย่างเงี้ยค่ะทาเออมันเริ่มดีขึ้นก็ลองซื้อสักขวดนึงมาใช้ทาประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆมันดีขึ้นคือมันเห็นผลเรารู้สึกเลยว่ามันดีมันดีขึ้นเข่าที่ว่าเราเริ่มงอไม่ได้มันก็เริ่มงอได้เริ่มงอได้แล้วคือยายาที่ว่าเราเคยไปซื้อไปกินอะไรเงี้ยลองลองไม่กินไม่อะไรด้วยเงี้ยค่ะเราไม่ต้องมาแสบท้องปวดกระเพาะด้วยแล้วยาแล้วเราก็ทาทาใช่ป่ะประคบประคบแล้วก็เอาผ้า ผ้าอุ่นๆอ่ะเอามาประคบอีกทีนึงเงี้ยค่ะรู้สึกสบายงอเข่าได้เดินขึ้นบันไดได้ ก็ไม่ต้องจับราวอะไรช่วยมากมายเงี้ยค่ะไอ้ที่เสียงกุ๊บกับที่คอยปวดแสบร้อนอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้น ก็ใช้ขวดแรกนี่ประมาณสิบกว่าวันมันดีขึ้นก็เลย ยอมซื้อขวดที่สองเพราะตอนแรกก็ว่ามันแพงมากเพราะว่าราคาเนี้ยคือสาวโรงงานอ่ะมันมันแพงไปแต่พอมาเปรียบกับราคาที่เราไปนวดทำไปทำมาค่านวดค่ารถมันแพงกว่า แล้วมาอันนี้มันคุ้มเราไม่ต้องเดินทางด้วยไม่เหนื่อยแล้วไปนวดก็เจ็บตัว เจ็บตัวไอ้นี่มาไม่ต้องเจ็บตัวเลยแล้วแถมเรานอนสบายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเองมีอาการเจ็บป่วยที่แขน แต่ก็แบบไม่ดีขึ้นก็มาหายารักษาเองตั้งแต่เจ็บป่วยนะคะพอ เหมือนกับพยายามหายามาทาให้ให้หายอะไรเงี้ยแต่ก็แบบอาการก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งแบบมาเจอทายะเนี้ยที่ลงในในในโฆษณาในในผ่านอินเทอร์เน็ตเราก็เลยแบบอืมก็อยากว่าว่าจะหายจริงไหมเลยก็เลยลองลองลอง อ่าสั่งผลิตภัณฑ์มาใช้ดูก็พอใช้แล้วก็บอกว่ามันเห็นผลว่าอืมเราอาการเราดีขึ้นจากเมื่อก่อนจากที่ ตัวเองยกไม่ขึ้น ก็ ตอนนี้ก็คือยกได้ขึ้นได้สุดแขนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออมันเป็นความ ความสุขอะไรนะประทับใจประทับใจในการใช้ผลิตภัณฑ์มากคือเลยบอกว่าอืมมันมันมันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเขาเขาเขาใช้ได้ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกตอนนี้คือก็เลยแนะนำให้พี่น้องใช้อะไร
เข่า เข่าเป็นสองปีนะไปหาหมอ กินยา
แล้วหมอคุณหมอก็สรุปว่าเข่าเป็นอะไร
เขาเสื่อม
เข่าเสื่อม
ค่ะเพราะว่าเขาเสื่อมก็ให้กินยากระดูกเวลาเราขึ้นสะพานลอยเนี่ยจะปวดจะเดินทีละขั้นขั้นมานี่สองปี
ความทรมานนี่สองปี
ใช่สองปี
หลังจากนั้นที่รักษาเสร็จปุ๊บมารู้จักกับแวนเด้
รู้จักกับน้องอีกคนหนึ่งบนรถเมล์โดย
ยังไงคะแนะนำยังไง
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาที่เป็นนิ้วล็อกมียาดีนะทาหัวเข่าได้ด้วยเขาว่า ชื่ออะไรทายะ อ่าแล้วก็ใช้ไม่ถึงขวดเลย
ไม่ถึงขวดด้วย
ไม่ถึงขวดละหาย
ทั้งที่พี่รักษามาสองปีเต็มๆ
ใช่ ค่ะ
ไปหาหมอตลอดสองปี
หาหมอตลอดตามยาหมดก็ไปเอายายาหมดก็ไปเอายา
อืม
แล้วก็ซื้อตามร้านขายยาที่เกี่ยวกับกระดูกไขข้อแคลเซียมก็กิน
แต่ แต่กลับมาอันนี้ปุ๊บใช้เวลาไม่ถึงอติว่าไม่ถึงสัปดาห์
ถึงถึงสัปดาห์ไม่สามสัปดาห์อ่ะพี่พี่จะทาเช้ากลางวันเย็น
อ่ะอ่ะ อ่ะนี่ว่า พูดสามเวลาเลย
สามเวลาเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นหนักใช่ไหมเราก็เล่นอย่างนี้เลย
คือไม่หวงเลยละเลง
ไม่หวงเลยอ่าเขาบอกว่าเช้าเย็นเราเอาสามเลยพกมาทำงานก็มานวด
อ๋อ พกไปมาด้วย
ใช่ค่ะต้องนวดนะนวดนวดแล้วคืนแล้วก็ยืดออกยืดเข้าค่ะ
แต่น้องนั้นได้บุญนะ
อันไหนก็เราก็เลยบอกต่อๆกันไปคนที่พี่แนะนำเขาก็ดีขึ้นนะอ่าก็สั่ง
อืม ก็เหมือนเป็นสะพานบุญให้อีกต่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ เราไม่ได้กินแหละเอาพี่สั่งให้ก็มาสั่งให้แล้วเขาก็มาที่นี่เป็นคนไข้ที่นี่แหละ ก็ถามเขาเขาก็บอกว่าดีดีขึ้นค่ะ
อ๋อ
เทียตาจี้ กำเนิดขึ้นมาในประเทศจีน ใช้สำหรับผู้ฝึกวิทยายุทธ ที่ต้องใช้ความแข็งแรง และอดทนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาเพื่อบำบัดในยามที่ร่างกายบาดเจ็บ สูตรมากมายจากหลายสำนักต่างๆ จึงก่อกำเนิดขึ้น เป็นยาที่สกัดจากสมุนไพรหลายชนิด ใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บของกระดูก กล้ามเนื้อ ข้อต่อ เส้นเอ็น หรือจะเรียกว่าใช้ในการบำบัดการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้อง ยาชนิดนี้จะเข้าไปปรับไหลเวียนเลือด สลายเลือดคั่ง ระงับปวด ยุบบวม ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ข้อต่อ สลายพังผืด และเร่งการซ่อมแซมของเซลล์ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ก่อกำเนิดน้ำมันนวดทายะ ทายะเป็นน้ำมันนวดซึ่งพัฒนามาจากสูตรยาโบราณของวิชาฝ่ามือทรายเหล็ก